สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับผม Never Nun นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในโลกพ่อมดกันอีกเช่นเคยนะทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปสำรวจนะครับผมสิ่งที่มาใหม่ในโลกพ่อมดนะครับหลังจากอัปเดตนะครับมีอะไรบ้างนะทุกคนสิ่งแรกที่เราเจอนะครับผมก็คือนี่นะทุกคนเออตอนแรกนึกว่าเป็นก้อนเมฆหรือว่าเป็นอะไรที่เขาทำมาใหม่นะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนอ่าเดี๋ยวเราลองบินขึ้นไปสำรวจกันนะครับว่าข้างบนคืออะไรนะฮะสำหรับคนที่สังเกตนะครับก็อาจจะเจอแล้วนะครับว่ามันคืออะไรนะอ่าเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูนะครับว่ามันคืออะไรนะโอเคทุกคนเราก็บินขึ้นไปดูเลยนะครับก็ถ้าใครไม่ได้สังเกตเนี่ยก็จะไม่รู้เลยนะครับว่าเจ้าบนนี้เนี่ยมันมาใหม่นะครับผมอ่ามาหลังจากที่มีเจ้ารถไฟอันนี้นะครับอัปเดตมานะครับมาพร้อมกับลูกอะไรไม่รู้นะครับที่อยู่บนนี้นะครับก็เป็นรูปกลมๆนะฮะเหมือนหินนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะคืออะไรกันแน่เออตัวนี้น่ะเราบินขึ้นมาสูงมากๆแล้วนะครับก็ใกล้จะถึงแล้วอ่าเรามองกลับไปนี่เห็นเมืองของเราเลยนะทุกคนดูดิอุ้ยสวยเหมือนกันนะถ้ามองจากบนนี้นะครับเมืองของเราเนี่ยอุ้ยทุกคนอ่าลูกอันนี้นะครับเป็นเหมือนเอออุกกาบาตนะฮะเหมือนนะครับเพราะว่ามีสะเก็ดไฟด้วยนะครับเหมือนอุกกาบาตกำลังพุ่งลงอ่ะทุกคนนะครับดูดิเหมือนกำลังแบบว่าพุ่งลงแบบเนี้ยนะฮะอ่าแต่ว่าเป็นสะเก็ดไฟรอบๆเลยนะครับเหมือนกับพุ่งชนโลกแล้วพุ่งลงมาอะไรอย่างนี้เลยอ่ะคล้ายๆอุกกาบาตแบบนั้นเลยนะทุกคนอ้าวให้ตายเถอะแล้วมันคือลูกอะไรกันแน่นะครับอ่ามันคืออุกกาบาตหรือเปล่านะครับที่ตกลงมานะครับเอ้ยหรือว่าลูกนี้นะครับจะทำให้จุดจบของโลกพ่อมดจบเพียงเท่านี้นะฮะถ้าโดนลูกนี้เข้าไปเนี่ยผมว่านะถ้าก้อนขนาดนี้เนี่ยถ้าลงไปในเมืองเราเนี่ยผมว่านะเป็นรูแน่ๆโอ้โห เข่าทั้งลูกนี่หายไปแน่ๆแบบนี้แอบทุกคนนะครับถ้ามันพุ่งชนโลกนะครับผมว่าถ้าทุกคนเห็นแบบนี้ก็จะรู้เลยนะครับว่าก้อนอันนี้มันใหญ่มากนะครับที่มาใหม่ในโลกพ่อมดนะครับอ่าสรุปแล้วผมว่าน่าจะเป็นคล้ายๆอุกกาบาตนะครับเพราะว่ามันมีสะเก็ดไฟเห็นบ้านรอบๆก้อนหินนะมันเหมือนก้อนหินยักษ์นะครับก็คือลูกอุกกาบาตนั่นแหละที่มันตกลงมาจากเอออวกาศอะไรอย่างงี้นะฮะแอบทะลุโลกลงมาแล้วก็กำลังจะพุ่งชนโลกพ่อมดก่อนเลยนะครับเนี่ยเป็นแนวหน้าเลยนะโลกพ่อมดเนี่ยก็มันอยู่ใกล้นะครับแล้วก็มันมาใหม่นะถ้าใครไม่ได้สังเกตก็จะไม่ได้เห็นนะครับว่ามันมีนะครับก้อนอะไรอยู่บนนี้นะครับอ่าสำหรับวันนี้เนี่ยก็มีเจ้าก้อนนี้แหละนะครับที่มาใหม่ในโลกพ่อมดหลังจากอัปเดตนะทุกคนหรือว่าเราจะได้ไปอยู่โลกใหม่เพราะว่าอุกกาบาตนี้ลงนะครับนะครับมองขนาดมองจากตรงนี้นะครับยังลูกเบ้อเร่อนะครับถ้ามันลงมาใกล้นะครับผมบอกเลยว่าพื้นที่แบบนี้นี่ผมว่าไม่น่าเหลือนะจะเป็นรูนะครับไม่น่าเหลือทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนผมก็มาพูดถึงเรื่องเจ้าอุกกาบาตนะครับที่กำลังจะชนโลกพ่อมดของเรานะครับหรือว่านี่จะเป็นจุดจบของโลกพ่อมดทุกคนโอเคทุกคนก็โลกพ่อมดเนี่ยมีปริศนาอะไรลึกลับมากมายนะครับในโลกพ่อมดเลยนะก็เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับอ่าก็คือแบบว่ารอแพทหน้าแพทหน้าหน้าต่อไปนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็ผมว่าสนุกดีนะครับมีเรื่องราวให้ติดตามด้วยนะครับในโลกพ่อมดทุกคนเออก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ทุกคนก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันจนจบด้วยนะครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย